หนักเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีทุกๆคนครับ ก็มี มีคอมเมนต์ขอกันเข้ามา คือ ต้องการ อยากจะรู้ ว่าการทำสมอที่เวลา เวลาลุงออกไปตกกุ้งอ่ะ ไม่ได้ใช้ทอเหมือนคนอื่นเขา แต่ลุงมาใช้สมอแบบเนี้ย คือลุงมาใช้สมอแบบนี้ก็พอดีมีคนเขาอยากจะรู้ว่าเออ การทำน่ะทำแบบไหน เขาขอให้มารีวิวให้หน่อย มารีวิวก็คือมาทำให้ดูนะว่าเออสมอลักษณะอย่างนี้ เอาไปใช้เวลาไปตกกุ้งหรือตกปลา ใช้ได้กับ เรือที่ลงแล้วก็ไม่ไม่เกิน ไม่เกินสามคนสี่คนหรืออาจจะถึงห้าคน เรือลำนั้นก็อาจจะ ใหญ่หรืออาจจะ เออลำลำยาวหน่อยอ่ะ แต่นี้ว่าที่ลุงใช้อยู่อ่ะ ลุงนั่งคนเดียว ถ้านั่งสองคนแล้ว ไม่น่าจะไหว เออเพราะว่าเรือมันระยะมันสั้น เรือมันประมาณ ประมาณแปดฟุตเอง น่าจะประมาณนั้น ความความยาวไม่พอที่จะนั่งสองคนสามคน มันเป็นเรือที่เอามาใช้สำหรับ ตกกุ้งหาปลาสำหรับคนเดียว นั่งสองคนได้แต่ ที่มันก็จะคับแคบหน่อยอะถ้าไปตกกุ้งอะ ทีนี้เขาอยากจะรู้ว่า ใช้สมออะ ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ลุงจะบอก ไม่ต้องเสียเวลามากมายเริ่มเลยแล้วกัน ก่อนอื่นน่ะ เราต้องไปหา เหล็ก ถ้าจะให้ดีเลยเราจับถนัดน่ะไม่ลื่นมือ ก็จะเป็นเหล็กเหล็กป้องอ้อยอย่างเงี้ย เนี่ย สี่หุน เหล็กป้องอ้อยสี่หุน อันนี้ลุงลุงใช้เยอะ แกนมันน่ะแกนตัวเดียวเนี่ยหัวท้ายเนี่ยใช้สี่หุน แล้วก็มาประกบข้างเนี่ย ลุงใช้อีก อีกสี่ตัวเลย มันจะมีสั้นๆอย่างเงี้ยสั้นๆแค่เนี้ย เนี่ยสั้นแค่เนี้ย สองตัวนี่ข้างนี้ตัวข้างนี้ตัว แล้วก็ข้างนี้ยาว นี่อีกตัวหนึ่ง ข้างนี้อีกตัว เท่ากับประกบ ประกบเป็นสี่ตัว ห้า ห้าทั้งตัวยาว ตัวก้านมันเนี่ย เนี่ย อันนี้สี่ตัวนะ หมุนรอบเห็นปะ สี่ตัว ก็มีสั้นสอง มียาวสอง จริงๆแล้ว ถ้าจะไม่ให้หนักมากเนี่ย ไอ้ตัวสั้นสองตัวเนี้ย เอาออกได้เลย ใช้แค่สองตัวเนี้ย ใช้แกนก่อนนะ แกนตัวหนึ่ง แล้วก็มาออกประกบข้างเนี่ย อีกตัวหนึ่ง ออกเพื่ออะไร เพื่อให้มีน้ำหนักเพิ่ม เพื่อเพิ่ม เอ่อ เขาเรียกความสมดุลเวลาถ่วง มันจะมีเทคนิคของมันในตัวเนี้ย คือว่าสมมติว่าเรา เราอยู่บนเรือ เราหย่อนลงไปเนี่ย ทิ้งลงไปเนี่ย หัวก็จะปักเนี้ย ไม่ว่าจะหล่นอยู่ท่าไหน มันก็จะโค่นใช่ไหม อยู่ในน้ำอ่ะ โค่นตกมาเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันก็โค่นตกมา ตกมาเงี้ย มันก็จะกระดกอัตโนมัติ เพราะว่าท้ายเนี่ยมันยาว แล้วมันมีน้ำหนักมากกว่าหัว หัวมันจะสั้นไง เนี่ยมันก็จะกระดกอย่างเงี้ย เดี๋ยวลุงผูกเชือกให้ดู คือผูกคร่าวๆกันแล้วกัน คิดว่าคิดว่าผูกผูกดีนะ อันนี้ อันนี้ผูกคร่าวๆไปนะ ผูกให้ให้ให้รู้อ่ะ เนี่ย อ้าวผิดด้านผิดด้านขออภัย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่ง เริ่มแรกก็ผิดด้านซะแล้ว เวลาเวลาเราอุ๊ยเวลาเราผูกอ่ะ เราต้องผูกที่หัว หัวหัวอันสั้นเนี่ยไม่ใช่ อันนี้มันตูดมัน อันนี้หัว แล้วก็ผูกที่หัว อันนี้ลุงจะผูกคร่าวๆไปนะ เพราะว่าเชือกมันยาวมากอ่ะ มันต้องจับมาร้อยใหม่หมด เออสมมุติว่า ตัวเนี้ย เราผูกก็ดีเดี๋ยวมันหลุด หลุดแล้วเดี๋ยวมันกระแทก กระแทกเท้าเอา แตกได้นะ เนี่ย เห็นป่ะ ลักษณะเนี้ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย เวลานั้นเราจะยกขึ้น แต่เนี้ยไอ้ระหว่างที่เราทิ้งมันเนี่ย แหมพอดีเลย มีเชือกอยู่หน่อย เป็นเชือกฟางนะ เชือกฟางเราก็มาแกะเอาให้มันเล็กพอสมควรอ่ะ ก็เอามาผูกเนี่ย จะถ่าย ถ่ายวิดีโอให้ดู ทำข้างล่างอ่ะ แล้วถ่ายวิดีโอ แต่ทีนี้ฝนตก เละเทะหมดเลย ก็เลยต้องมาทำบนบ้านเนี่ย เนี่ย เราผูกหัวนี่ใช่ไหมอันนี้ผูกตายเลยนะผูกเอาไว้ไว้ใช้งานเลย ทีนี้เราก็มา ตรงตูดเนี่ย เนี่ย แล้วก็เอาเชือกฟางเส้นเล็กๆอ่ะผูก มันก็จะอยู่ลักษณะเนี้ย เห็นป่ะ มันจะลงไปอยู่กับพื้นอีท่าไหนก็แล้วแต่ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ สมมุติเราทิ้งลงไปในน้ำ ตุ้มถึงหน้าดินแล้ว ไอ้นี่ก็จะโค่นใช่ไหม มันก็จะโค่นแล้วมันก็จะตั้งในลักษณะเนี้ย ในในหน้าดินใต้น้ำนะ ทีนี้เรือเราอ่ะ เราก็จะอยู่ลักษณะนี้เราก็ยก ยกแล้วเขย่าหน่อยๆ พอเรือเราเดินหน้ามันก็จะลากเงี้ย แต่นี้ข้างล่างอ่ะมันจะมี มีสวะมีขยะมีโขดหินมีอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมาดึงตรงนี้ไว้เนี่ย เนี่ย ทีนี้มันก็จะคาอยู่อย่างเงี้ย นึกออกไหมมันจะคาอยู่ในลักษณะแบบนี้แหละ เนี่ยเหมือนกับกดอย่างเงี้ย ไอตัวก้านสองก้านเนี่ย ไม่ว่าเราจะลงไปท่าไหนก็แล้วแต่เพราะไอเนี่ยมันมีสามด้านก็จะไปอยู่ในท่าเดียวกันหมด เห็นปะ เนี่ย มันจะไปอยู่ในท่าเดียวกันหมด ไม่ว่าจะโยนไปท่าไหนก็แล้วแต่ เนี่ยมันก็จะอยู่ลักษณะนี้เรือมันก็จะดึงเนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะไปเกี่ยวที่พื้นดิน พอเรายกในลักษณะนี้เรือมันก็ไหลไปใช่ไหม ยกยกอ่อนๆก่อนตัวนี้มันก็ไหลไปมันก็จะขูด มันก็จะไปจิกดินอยู่ ทีนี้เราก็ ตึงขึ้นไปอีกหน่อยได้ แต่ระหว่างที่เรา ระหว่างที่เราทิ้งสมอลงไปแล้วก็ไปจิกหน้าดินแบบนี้ เชือกเนี่ย เราก็ให้มันเลยไปหน่อยนะ ไม่ใช่จับตรงจับตรงขึ้นมากับเรือเลยอย่างนี้นะไม่ใช่นะ เราก็ต้องให้มันเห็นในลักษณะเนี้ย เรืออยู่ข้างบนผิวน้ำนึกออกนะ ให้มันเฉียงลงมาสี่ห้า เนี่ยมาแบบเนี้ย มันจะอยู่แน่นด้วย ยุงเยอะจังเลย ตอมกันเต็มไปหมดแล้วกัดคันหมดแล้วเนี่ย ยุงเต็มเลย ไม่ใช้ยากันยุง แพ้ใช้แล้วเมา ปล่อยให้มันกัดเนี้ยคันดีจะได้มีงานทำ <laughs> จะได้มีงานทำ คันไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนี้ยสมอ แต่เนี้ยเราเวลาเราหาวัตถุดิบเนี่ยเราก็หาหาแกนเนี่ย ความยาว ดูสิลืมอีกแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันเห็นภาพไปเลย จะต้อง จากแกนเนี่ยจากแกนหัวท้ายขึ้น ท้ายขึ้นมาหัวเนี่ยจะต้องทำเหล็กเป็นห่วงเนี่ยนะ เห็นไหม เนี่ยทำเหล็กเป็นห่วงเนี่ย จะกลมหรือจะอะไรก็ได้ ทำให้มันเป็นรูเป็นห่วงเนี้ยเพื่อที่เราจะผูกเชือกได้ ท้ายก็เหมือนกัน เนี่ยจะต้องทำให้เป็นห่วงอย่างนี้ เนี่ย เราจะได้ผูก ผูกตัวเนี้ย ทำให้ห่วงมันเล็กกว่านี้ก็ได้ ก็ไม่เป็นไรใช้ได้หมด เดี๋ยวจะวัดก่อนความยาว ความยาวแกนมันก็ หก หกสิบหกสิบเจ็ด ถ้าใครอยากจะได้ยาวกว่านี้ก็ไปดัดแปลงเอานะ แต่รู้ว่ามันจะมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะหนักเกิน แต่ แต่ไอตัวเนี้ยไอเหล็กคู่เนี่ย เหล็กคู่เนี่ยมันจะต้องมีสี่ตัวใช่ไหม เราก็ตัดถ้ากลัวมันหนักเราก็เอาสองตัวออก ใช้แค่สองตัวพอ ใช้สองตัวเนี้ยสองข้างเนี่ยเห็นปะ ทีนี้เป็นตัวแกนยาวแต่สองข้างเนี้ย ที่เรามาประกบเพื่อเพิ่มน้ำหนักอ่ะ ใช้แค่สองตัวก็พอแล้ว เหล็กป้องอ้อย สี่หุ่น แล้วอันเนี้ยเป็นเหล็กเส้น เอ่อ สามหุ่น เนี่ย เป็นเหล็กเส้นสามหุ่น นะ สามตัว แล้วหลังอีกตัวนี่หนึ่งสองสาม ไปอยู่ในลักษณะไหนมันก็จะอยู่ท่านี้ ให้ทำยังไงก็อยู่ท่านี้ เออเนี่ย พอเสร็จ เนี่ยวัดก่อน ชักลุงก็ชักจะงงๆตัวเองละ หกยาวหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเซน เอาง่ายๆเอายี่สิบหกนิ้วแล้วกัน ถ้าใครนั้นก็ย้อนดูจดเอานะ อันเนี้ยแกนอ่ะยี่สิบหกนิ้ว ยี่สิบหกนิ้วแล้วก็ทำห่วง สองห่วงด้วยเหล็กสามหุ่น แกนนี้ยี่สิบหกนิ้วแล้วก็เหล็กเหล็กที่จะมาประกบเพื่อถ่วงน้ำหนักนะให้มันสมดุลกันเนี่ย อันนี้ สามสิบสามสิบสองเอาสักสามสิบเซนแล้วกัน ถ้าตีเป็นนิ้วก็สิบสองนิ้ว พอดีเลยไม้บรรทัดหนึ่ง เนี่ยยาวหนึ่งไม้บรรทัดสองตัว ตัวแกนนี้ยี่สิบหกนิ้ว อันนี้สิบสองนิ้วสองตัว เสร็จแล้วก็ตัวเนี้ย ตัวนี้เราไม่ต้องไปใช้ยาว ใช้ยาวก็ได้แต่มันจะมาเกะกะเราเวลาอยู่ในเรือเนี่ยเราก็ใช้ใช้ให้มันสั้นหน่อย เมื่อนั้นลุงตัดเท่าไหร่ สามสิบเออพอดีเลย เนี่ยสามสิบเซน สามสิบเซนเหล็กสามหุ่นสามสิบเซนสามตัว ส่วนในตัววงเนี้ยมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ หนึ่ง สองสามสี่ประมาณห้านิ้ว ประมาณห้านิ้วอ่ะแล้วก็เอามางอ เอามางอทำเป็นห่วงหัวท้าย ไอ้นี่สะเอ่อ ขามันเนี่ย ขามันนี่สามสิบเซนนะเหล็กสามหุน แล้วก็ ป้องอ้อยสี่หุนเนี่ยสองตัวประกบเนี่ย สิบสองนิ้วสองตัว แล้วก็ตัวแกนลงมานี่ยี่สิบหกนิ้วเนี่ย ก็มีแค่นี้แหละ เนี่ยส่วนเนี้ย ถ้าเราบางคนถามว่า ถ้าไม่ผูกเชือกอ่ะได้ไหมผูกตะตูดเนี้ยผูกตะตูดตัวเนี้ยไม่ต้องผูกหัว ผูกตูดแต่นี่ถ้ามันไปเกี่ยวอะไรแล้วอะ แล้วเราจะดึงยังไงอะ เออลองนึกดิ มันก็ไม่ออกนะมันก็จะดึงติดอยู่งั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราทำลักษณะนี้ ลักษณะนี้พอทิ้งลงไปแล้ว ตูดมันก็จะตกอย่างนี้ใช่ไหม พอเราดึงขึ้นอย่างเงี้ย ดึงให้พอประมาณอ่ะเราก็เขย่าเขย่าหน่อยๆเบาๆพอเรือมันไหลไปอ่ะมันก็จะลากติดจึ๊กอยู่เงี้ยใช่ป่ะลักษณะเนี้ย แล้วเวลาให้เชือกเนี่ยหย่อนเวลาผูกขึ้นไปบนผิวน้ำบนเรือให้มันตีมุมประมาณสี่ห้าอย่างเงี้ย ทิ้งต่างเอาอะว่าสี่สิบห้านะอย่าให้มันตรงถ้ามันตรงเลยมันจะไม่อยู่ ถ้ามันตรงเลยเนี่ยเชือกมันจะตึงไปมันจะล้างเรือเรา บางทีมันไปขัดอะไรอยู่เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะขาดพอขาดแล้ว อย่างสมมุติว่า ถ้าเรากำลังตกอยู่เราเลิกตกจุดนี้ เราถอนสมอ ถอนปุ๊บมันดึงไม่ออกมันดึงไม่ขึ้นใช่ไหม อันนี้ลุงขอโทษนะ สมมติเนี่ย มันเกิดมาติดอยู่เงี้ย เนี่ย หัวตัวเนี้ยหัวตัวเนี้ยมันก็จะค้ำอยู่ใช่ไหม ไอ้นี่มันก็ติดอยู่มันไม่ขึ้น แล้วก็พยายามดึงดึงดึง เห็นไหม เชือกตัวนี้มันจะขาดขาดปุ๊บมันก็จะมามาดึงหัวตัวนี้ ไอ้ที่เรามันติด จะไปติดหินติดตออะไรที่อยู่ข้างใต้ก็แล้วแต่พอเราดึงตัวนี้มันก็จะหลุด เห็นไหมเราก็จะสาวขึ้นมาในลักษณะเนี้ย เนี่ย แต่เราต้องเตรียมไอ้นี่ไว้ เตรียมเชือกฟางไว้ หั่นให้ยาวประมาณ ประมาณ คืบลุงสั้นอีก ประมาณห้านิ้วแล้วกันเอาไว้ผูกไงไว้ผูกตรงห่วงกระเชือกเนี่ย แค่นี้เอง เนี่ยเวลาตกไป มันดึง ดึงเสร็จเราจะเอาออก มันไม่ออก เราก็ดึงดึงหรือไม่ก็กระตุกแรงๆตรงนี้มันก็จะขาดขาดก็จะไปดึงหัวนี้ขึ้นมา ปึ้งเห็นปะ มันจะไม่มีคำว่าไปติดอะไรเลย แต่ตัวนี้อย่าทำยาวมากนะ แล้วเวลาเนี่ยอย่าทำยาวมาก เวลาผูกเชือกผูกตรงเนี้ย ผูกให้แน่นเลยนะ เพราะว่าเวลามันไปติดอะไรตรงเนี้ย เชือกนี่มันจะไปล้าง เนี่ยสมมติสมมติว่า มันไปติด เชือกมันก็จะไปล้างล้างเงี้ย ฮะอันนี้มันก็จะหลุดออก เนี่ย เนี่ยวิธีทำสมอ มันทำไม่ยากหรอก ลุงก็ทำไม่เป็นทีแรกอะ <laughs> พอดี พอดีไปรู้จักกับรุ่นพี่ รุ่นพี่เขาก็ชอบตกปลา เขาก็มีเรือมีเครื่องอ่ะ เขาก็เลยแนะนำมา แนะนำให้ลุงมาทำ เขาก็พาไปดูเป็นตัวอย่าง แต่ของเขาเป็นเลสทั้งหมด คนก็มีตังค์อะนะ รวย รวยมาก ใช้เหล็กแล้วเดี๋ยวเป็นบาดทะยักไง เขาก็เลยใช้เป็นสแตนเลสอย่างดีเลย ทำเป็นสมอลักษณะนี้แหละ เนี่ย ลุงก็เลย ไปขอความรู้จากเขา เขาก็ให้มา ลุงก็จำมาทำ เนี่ย ก็โอเค คลิปนี้ก็ได้สมอไป ส่วนคนที่ให้ลุงมาทำให้ดูว่าสมอทำแบบไหนทำยังไงก็ วันนี้ได้แล้วนะ ก็ไปลองทำดู ไม่ว่าจะเป็นเรือเดียวหรือเรือสี่ห้าคนอ่ะ ใช้ได้หมด แต่ถ้าอย่างลุงถ้าเชือกไม่มีปัญหานะ เนี่ยใช้ไปตลอดชีวิต ของทุกอย่างถ้าใช้อยู่บ่อยๆอ่ะ มันจะไม่มีปัญหา เนี่ยก็ลองไปทำดูนะ นี่ลุงก็มาบอกแล้ว อันนี้ก็ผูกไว้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆ ลองไปทำดู ถ้าถ้ารักตกกุ้งตกปลาชอบ เนี่ยไปทำดูใช้กับลำอีปั๊บลำใหญ่ก็ได้ แต่ต้องใช้สองตัวนะ นี่ลุงเรือมันเล็กไงลุงใช้ตัวเดียว ถ้าสองตัวมันก็ใช้ได้แต่ แต่มันจะก็จะหนักเรือ เพราะนี้ก็หลายโลอยู่นะ ไม่ได้ชั่งด้วยดิ เนี่ย อย่าลืมนะ อันนี้ยี่สิบหกนิ้วนะ แกน อันนี้ประกบประกบเพื่อถ่วงน้ำหนักให้สมดุลเนี่ย จากจากคอจากหัวมันเนี่ย ลงมาประมาณสี่นิ้วหรือห้านิ้วก็ได้ แล้วก็มาออก ออกอีกสิบไอเนี่ยไอเส้นไอสองเส้นเนี้ย เส้นละสิบสองนิ้วเนี่ยยี่สิบหกอันนี้สิบสองสองตัว อันนี้ก้านนี่สามสิบ สามสิบเซนเนี่ย แค่เนี้ย ไอตัวนี้ก็ประมาณห้านิ้วที่มาทำวงเนี้ย อ่าโอเคก็จบ ก็สาธิตให้ดูแล้ว ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมา ขอให้ทุกคนโชคดี รักษาตนให้พ้นภัย พ้นภัยโควิด ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน สวัสดีครับเออ ไปกินข้าวโพดดีกว่า ข้าวโพดมาแล้ว